ครับ 3 4ครับผม อันนี้ นี่ คือแมว
อ๋อ ตู้เย็นพวกตู้เย็นพวกอะไรเงี้ย
ตู้เย็น
จักรยานเราก็อัพเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ครับครับอันนี้คือ
จักรยานด้วยนะอ๋อ อืม นั่นนะครับ
การจำนำนะครับ
ก่อน
หน้าโรงจำนำนะครับ
แล้วคนมาซื้ออ่ะมีไหม
มี ประชาชนมาซื้อเยอะอยู่
มีโทรทัศน์ไหม
ทีวีก็ มีเป็นบางงวดครับ
อันไหนเพิ่งมาคือมือไหนเพิ่งมาพี่จับอันไหน
รวม5,525 บาทครับ
มากเพราะว่าเตรียมความพร้อมไว้ทุกด้านเพราะว่าปกติถ้าไม่เกิดโควิดเนี่ยก็คือจะเป็นการช่วงเปิดเทอม เราเตรียม
ครับที่สถานทัศบาล ของเทศบาลเมืองทับกวางเนี่ย
ครับ
ณปัจจุบันนี้ฮะมีกระแสเชื้อโควิดนะฮะทำให้ประชาชนมีความเดือดร้อนเนี่ยส่วนทางเนี้ย
ครับ
การรับจำนำเนี่ยส่วนมากจะเป็นยังไงฮะ
สำหรับช่วงการแพร่ระบาดของโควิดช่วงนี้นะครับ2-3 เดือนที่ผ่านมา ประชาชนจะนำ ทรัพย์รับจำนำมา
อืม
จะนำเพิ่มขึ้นจะส่วนมากจะเป็นของใช้ทั่วไปครับของเบตเตอร์เลตอาทิเช่นเครื่องมือช่าง
อืม
เครื่องใช้ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นพวกนี้ครับจะเพิ่มมากขึ้น
อืม อ๋อ เพิ่มมากขึ้นใช่ไหมเพิ่มมากขึ้นกับเท่าที่ผ่านมาเยอะไหมฮะประมาณเท่าไหร่
ครับจากปกติ เพิ่มขึ้นประมาณ 20% ครับ
20%นะ
ครับผมจากช่วงที่ผ่านมาครับ
อ๋อ น่าจะเกิดจากพวกนี้ปัญหาจากที่
อันนี้ปัญหาน่าจะเกิดจากประชาชนไปไหนไม่ได้ครับ
อืม
ทำให้ขาดรายได้
อ๋อ ยอดจำนำนี้ก็เลยสูงขึ้น
ทำให้ ใช่ใช่ใช่
อืม
ประชาชนเลยจำเป็นต้องเอามาฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนแล้วก็ช่วยประชาชนได้ทางหนึ่งครับ
อืม อืม